ราคาไทยมาแล้ว POCO M สี่ Pro ห้า จี ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ชิป Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ให้แรม หก กิก พร้อม ROM หนึ่งร้อยสิบแปด กิก จอลื่น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แบบ Dynamic กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ วันนี้ผมมี Code ส่วนลดจาก Shopee มาฝากทุกคนนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปช็อปแล้วใส่โค้ดได้เลยครับล่าสุดทาง POCO ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน ห้า จี รุ่นใหม่ อย่าง POCO M สี่ Pro ห้า จี ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้าหก คูณ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดแปด คูณ แปดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัม มีหน้าจอแสดงผล เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Dot Display ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล รองรับค่า Refresh Rate ระดับสูงสุด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ พร้อมฟีเจอร์ Dynamic Switch Display ในการปรับค่า Refresh Rate ให้เหมาะกับคอนเทนต์นั้นๆ โดยอัตโนมัติ และค่า Touch Sampling Rate ระดับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ Octa Core ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ หก กิก ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า ให้กล้องหลังแบบคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ห้า มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี เอ็น อาร์ และ Dual ห้า จี SIM รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สาม สีคือ สีเหลือง สีดำ และสีฟ้าครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น POCO M สี่ Pro ห้า จี มีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยเริ่มวางจำหน่ายแล้ววันนี้ เฉพาะทางออนไลน์ที่ Shopee เท่านั้นนะครับ สนใจเลยเพิ่มเติม หรือจะจัดสักเครื่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ